เรียกว่าเป็นคู่ที่มีแฟนคลับเยอะมากๆ พอประกาศว่าเลิกกัน เลยทำให้หลายคนช็อกกันนะคะสำหรับคู่ของเบลบุษยา และก็วิวปิยวานซึ่งฝ่ายวิวระบุว่าเบลมีมือที่ 3 อย่างไรก็ตามนะคะ เมื่อวันที่ 23 ตุลาคมที่ผ่านมาเบลบุษยาได้ไลฟ์ใน TikTok ชี้แจงถึงสาเหตุที่เลิกกับวิวว่าเบลไม่ได้อยากเล่าเพราะมันจะทำให้วิวดูไม่ดีเบลไม่อยากทำร้ายวิวยังไงเบลก็ยังรักวิวอยู่ แต่วิวไลฟ์บอกว่าเบลมีคนอื่นเบลพูดตรงๆเบลไม่ได้มีมือที่ 3เบลสนิทกับเขามาตั้งแต่เบลเป็นทอมอยู่แล้ว เขามาพูดได้ยังไงว่าเป็นมือที่ 3เราเลิกกันแล้ว เธอเล่าทุกอย่างสินี่ขนาดว่าเราโดนขนาดนี้ เรายังไม่พูดว่าอะไรเธอสักคำแล้วเมื่อคืนเราแจ้งความเราไม่ได้เอาเรื่องเธอ เราสามารถเอาเรื่องเธอได้เลยนะ แต่เราไม่ทำเพราะเราไม่อยากทำเธอ เราแค่ต้องการให้เขาเอาเธอออกจากบ้าน เราบอกเธอให้หยุดเราขอร้องเราเจ็บเธอไม่หยุด เธอทำเราไม่หยุดเราเลยต้องโทรให้พี่เขามาเอาเธอไป เราโดนทำร้ายร่างกายโดนไป3ที ใครมันจะไปทนไหว เราตบหัวกลับไปทีนึงแล้วไปไลฟ์ว่าเบลมีมือที่3เคยเล่าบ้างไหมว่าชีวิตที่ได้ดีเพราะใคร ไม่ได้ทวงบุญคุณนะ แต่ทุกคนพูดหมดเลยว่า เปลี่ยนไปมากตั้งแต่ที่มาคบกับเบล ทุกคนควรฟังความเบลบ้างเบลไม่เคยอยากเลิกกับเขา เขาเป็นคนพูดเองว่าเลิกกับเบลไปไลฟ์ด่าเบลก่อน ทั้งที่เรื่องจริงมาไม่ใช่ เบลก็อึ้งเหมือนกันที่ต้องมาโดนแบบนี้เบลดีกับเขาทุกอย่างเบลไม่เคยหวังอะไรเลยนะพูดจริงๆ เขาคิดว่าเบลมีมือที่3เบลเลยบอกเขาว่ามาคุยกับเบลเลยเขาเป็นแฟนคลับเบลให้เขามาอธิบาย แต่เบลไม่ฟังคิดว่าเบลมีอะไรกับคนนั้นเอาจริงๆ ถ้าเขาคิดว่าที่เบลทำมาตลอดไม่มีค่าอะไรเบลให้เขาทุกอย่างไม่เคยหวังผลไม่เคยทวง เขาขออะไรอยากได้อะไรเบลให้หมดทุกอย่าง ผู้ชายรวยๆมาจีบเบลตั้งเยอะแต่ทำไมเบลถึงเลือกเบลก็เพราะเบลชอบที่นิสัยแต่สิ่งที่ได้รับคืนมามัน fail ในหลายๆเรื่อง และล่าสุดนะคะวันที่ 25 ตุลาคมสาวเบลก็ไม่ปล่อยให้ตัวเองต้องว่างนานนะคะ ก็มาโพสต์คลิปเปิดใจหวานใจสาวหล่อคนใหม่พร้อมลงแคปชั่นสุดคลั่งรักว่าโสดได้แค่วันเดียวเองฮะไม่เคยได้โสดเลยเฮ้ย